โดย
เสีย
ปลาย
เกือบมาไม่ทันท่านผู้ชม รถธรรมดา 211 นะฮะ GA 4542แม่กำลังกินข้าวพอดีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ รายการพูดคุยไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ประมาณ2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันด้วยเรื่องของความยุติธรรมนะครับนะ จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปเล่าอีกทีนะครับ จะเล่าตอนที่ 109 ออกไปแล้ว หรือว่า2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ พี่ใหญ่นะฮะ GA 4542นะครับ อะไรครับเนี่ย จอดแล้วจอดเล่านะครับ นี่แหละเนาะรถไฟไทยอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ใจดีหรอกนะครับ ถ้าผู้โดยสารมาไม่ทันจริง ๆนะครับ ก็ต้องแบบว่าจอดให้ผู้โดยสารขึ้นไปนะฮะ วันนี้พี่ใหญ่นะฮะ GA 4542อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า เดี๋ยวพูดคุยไปเรื่อยเนี่ย จะเริ่มที่เวลา2 ทุ่มเป็นต้นไปโดยประมาณนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของความยุติธรรมกันนะครับนะ พูดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหาว่า spoil เกิน
ผู้โดยสารโปรดทราบ